อาจารย์เอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยความเกลือ สวัสดีด้วยนะทุกท่าน วันนี้เนี่ยจะมาทำการเปิดกาชาหกปีกันอีกแล้วนะครับนะรอบนี้ผมเตรียมงบมา สามร้อย เม็ดฟาร์มล้วนๆไม่มีการเติมทั้งนั้นฟาร์มฟาร์มเหนื่อยมากเป็นระยะเวลาในการฟาร์มที่แบบว่าฟาร์มทั้งวันเลยตรงนี้นะครับก็ได้มาอีกสามร้อยเม็ดตรงนี้นะครับฟาร์มจากบอสรัดจากทุกอย่างที่เราฟาร์มได้ นะครับก็จะมา ดูซิว่าในคลิปเนี่ย ผมจะสามารถเปิดได้ Ui หรือเปล่าหมายถึง Ui หกปีนะครับ Ui ตัวนี้ไม่เอานะตัวม่วงไม่เอานะผมก็ไปไล่ Awaken เปลี่ยนร่างตัวละครที่ผมได้มาจากครั้งที่แล้วป่ะนะครับเป็นตัวละครอย่างพวก Ui อะไรเงี้ยนะครับมีของโกฮังตัวใหม่ด้วยโกฮังใหม่นี่ถือว่าดีมากนะครับผมไปลอง test มาแล้วถือว่า เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นตัวละครข้างตู้ที่แบบว่าดีมากๆนะเหมือนตัวละครโดคังเฟสเลยอะคือมันซับได้ตีแรงนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ถึกด้วยอะไรเงี้ยมันดีมากก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเนี่ยค่อยมาทำคลิปโชว์แล้วกันนะฮะแต่ว่าคง คงไม่รู้ดิ นะก็นั่นแหละนะครับมาเข้าเรื่องนะครับจะมาเปิดกาชาหกปีเหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราได้ Ui ก็คือเลิกแล้วก็ไปเปิดกาชาเบต้าแทนแต่ถ้าไม่ได้ก็ ทำใจนะครับเพราะคลิปที่แล้วนี่ก็เปิดไปสี่ร้อยห้าสิบเม็ดนะสิบสองมันติไม่ออกนะครับออกเป็น แอล อาร์ สี่ปีกับ แอล อาร์ บูฮังมานี่แหละแม่ง <laughs> นะฮะงั้นก็โอเคเดี๋ยวเช็คดวงก่อนแล้วกันนะครับเช็คดวงก่อนเปิดกาชาธรรมดาไปก่อนเปิดตัวธรรมดาเจ็ดใบไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตอนช่วงเวลาช่วงของตีสามห้าสิบนะ เป็นช่วงที่ถือว่า เกือบตีสี่แล้วนะฮะ ก็แง่แหละจะพูดทำไมอ่ะมันก็จะเกือบตีสี่จริงๆอะไรนะ โอเคครับตัวเจ็ดใบได้เป็น เอส อาร์ การันตีแล้วตอนนี้ นะ จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอตัวดีๆได้ไหม อะไรก็ได้ที่แบบว่าใช้งานได้โอเคจะดีมากๆไม่เอา Super Trash นะเว้ยไอ้ห่ากูยิ่งหลอนแม่งอยู่แต่ Super Trash เนี่ยออกบ่อยเหลือเกินใครเอ่ยใครโอ้อันนี้เอานะฮะเจ๋งเลยถ้าผมได้วิสเอ้ยถ้าผมได้บิวจากกาชา Mui Goku นะเจ๋งมากเพราะว่าวิสนี่คือ support ของท่านบิวนั่นเองล็อกเลยครับล็อกไว้เลยเจ๋งโอเค มา ถึงเวลาแล้วนะ จริงๆอ่ะผมกะจะเปิดผมกะจะเก็บให้มันครบอีกสี่ร้อยห้าสิบเม็ดเหมือนรอบที่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าฟาร์มไม่ทันรู้สึกว่าเหนื่อยอยากเปิดเลยอ่ะนะ โอเคนะครับ มาขอกดสูตรกันไปแล้วกันนะฮะ มา เดี๋ยวผมจะกะกดตอนช่วงเวลานับถอยหลังของกาชาอยู่ที่เลขศูนย์แล้วกันนะตรงช่องด้านหลัง กดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค Mui Goku จงมาหาผมซะ นะครับทีนี้ก็รอเวลาครับให้มันตรงวิเนี่ยมันเหลือเป็นศูนย์ศูนย์นะฮะจะได้เปิดกาชาไปเลยตรงนี้ เต็มตัวครับผม ทำทำไม ไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกันมันดูมันดูมีมันดูมีความ มีความแบบอัตราการ drop สูงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มามันตีแรกของคลิป นั่นไง สิริมงคลมากเลยครับบินเดี่ยวไม่มีไม่มีเพื่อนคบไอ้ห่า เฮ้ยแต่เป็นโคริเดะโอริดะว่ะเช็ดเค เอ้ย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  เฮ้ย อืม โอเคถือว่าเปิดมาได้ดี เปิดมาเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะเปิดมาได้หน้าตู้นะฮะ ซึ่งเราเปิดมาดีก็ถือว่าดีไปแล้วจังหวะนี้ได้เป็นอูรอนมาแต่ว่าจะเป็นตัวอะไรออกมา อืม <laughs> โอ้มาซ้ำว่ะบูฮังบทเส้นทางโอเคเจ๋งอยู่ โอ้มาตัวแรกกันเหรอวะคิดว่าจะมาตัวท้ายไม่มาตัวแรกเลยของคลิปเลยฮะ มีอีกไหมอ่ะ บูพิก น่าจะไม่มีแล้วมั้งตรงนี้ นะฮะ โอ้โกฮัง support แห่งมูวี่ฮีโร่ โอเค ได้บูฮังมาปลดทางหนึ่งตัวนะฮะ ได้บูฮังมา ผมยังทีมมันไม่ครบอะดิแต่ก็พอมีทีมให้มันอยู่แล้วมั้งตอนนี้นะครับดี ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่นะโอเคถือว่า มันตีแรกเปิดมาถือว่าเปิดมาได้สวยนะครับมันติดต่อไปลุย ผมไม่อะไรแล้วเกลือก็ช่างแม่งแล้วเพราะว่า เออเดี๋ยว <laughs> เปิดกาชาบ่อยรู้สึกเอือมอ่ะไปทำคลิป โชว์ตัวละครในเซิร์ฟ จี บี ดีกว่า <laughs> แม่ง โอเคมาครับเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ มาติดที่สอง รอบนี้คือไม่น่าจะออก นะดูส่งแล้วคือไม่น่าจะออกเท่าไหร่ โอเคครับ มันติดแรกได้บูฮังไปก็โอเคนะผมว่าตัวมันเก่งอยู่แหละแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะไม่ไม่ค่อยได้ลอง test เท่าไหร่แต่ว่าตัวมันเก่งระดับหนึ่ง นะแล้วก็ทีมเนี่ย ต้องเล่นในทีมบูอ่ะถึงจะเก่งนะซึ่งผมมีบูอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองมั้งมีไอดีเซิร์ชแปนของผม นะต้องพยายามเปิดหาตัวละครเพิ่มเติมไปก่อนจะได้เล่นทีมฟูมันได้สักที ทั้งแดง จี ที ด้วย โอเคคุ้นเคยจริงๆมาครับ ออกไปก่อนออกไปหมุนก่อน ชิปจักรวาลเจ็ดโกคู สิบเจ็ดโกคู โกฮังพิโกโลผู้เฒ่าเต่าโลชิ แล้วก็ Mui โกคูเอ้ย Ui Ui ธรรมดาไป มาครับเปิดแบบมันติอีกรอบนึง อืมไม่อยากจะไปไม่อยากจะจบคลิปเร็วเท่าไหร่นะ เอ้ยเบจิต้า เบจิต้า เพื่อนเบจิต้า อ่ามาแล้วมาเอ้ย วู้ ชิต ชิต โอ้โห กูนี่ตบโต๊ะเลยมือแดงเลยฮะแม่งมาสักทีนะมึงอ่ะนี่ไงมาสักที โอเค ได้ทำคลิปรีวิวแล้วแหละผมว่า โอ้โหไม่ผิดหวังว่ะคลิปนี้บอกแล้วเรามาเอาคืนที่เจ็บไปเมื่อกี้คือไม่ได้มีความแบบไม่ไม่ได้มีความไม่ได้ไม่ได้ไร้ความหมายนะยังมีความหมายอยู่มาสักทีนะ ตกใจเลยอ่ะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเบจิต้าจะฟิลด้วยซ้ำอ่ะมันแม่งฟิลแล้วแม่งเซนโอมาด้วยไอ้เชี่ย โอ้โหเจ๋งไปเลยฮะอย่างนี้เยี่ยมยอดไปเลยฮะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากโอเคถ้ากับว่าเราได้ Mui Goku แล้วทีนี้ก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรพอดีไปเปิดตู้เบจิต้าได้โอเคเจ๋งเลยฮะ แล้วเป็น Ui Goku อีกแล้ว เจ็ดเคมันตีอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห โคตรสุดเลยบอกเลยแล้วก็เล่นฟรีเซอร์สุดยอดตัวละครสายแทงครับ สักทีนะหกปี เซิร์ฟ จี บี กูจะได้ไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกเปิดได้เซิร์ฟแปดรู้สึก จี บี จะได้ป่าววะเนี่ย นะไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเรื่องของดวงนะฮะถือว่าเราได้แล้วก็ถือว่าดีไป โอเค Ui ก็ปลดตัวนี้ก็ปลดอีกสองทางนะฮะเจ๋งไปเลยครับผม โอ้ต้องงี้ดิวะ นะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเปิดตู้เบต้าต่อนะครับเดี๋ยวเปิดตู้ Goku อีกอีกหนึ่งมันติเป็นมันติฟรีกันแล้วกันตรงนี้ อะไรก็ได้แล้วจังหวะนี้คือแบบ พอแล้วฮะโอ้โหได้สักที เสียไปประมาณพันเม็ดได้อะตอนนี้นะเออ จากการฟาร์มเอาเนี่ย โอเคฮะ รอบนี้คือจะมาหรือไม่โอเคเป็นขึ้นเต่าธรรมดา ไม่น่ามาแล้วแหละ สองไหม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 ไม่สอง <laughs> ลุ้นให้สองอยู่ไม่สองไม่เป็นไรฮะ ถือว่า มันมันคุ้มแล้วล่ะ <laughs> หกปีมาแล้วว่ะเอออะไรก็มาก็อะไรก็มาก็ยิ้มหมดอะตอนเนี้ยนะ คุณเซลซ่ามากูยังยิ้มเลยไอ้เหี้ย โอเคฮะเรียบร้อยว้าสักทีนะ มา กาชาเบต้า ดูซิว่าผมจะได้เบต้าหรือเปล่าถ้าได้นี่คือแบบแม่งจะโคตร <laughs> powerful กับเรื่องของลักมากเลยดวงจะดีมากนะฮะ นะผมขอเป็นเบต้าไม่ก็เบโต้ เวอร์ไวแหละคือสุดยอดแล้วนะฮะ เบต้าสี่ปีก็ อืมเอามาก็ดีนะจะได้ลิงก์กับ Goku สี่ได้นะฮะของ แอล อาร์ อะไรก็ได้แหละเออตรงเนี้ยนะสิบเจ็ดเบต้าบูตัวเก่าก็ได้นะครับเอามาเสริมให้กับทีมจักรวาลเจ็ดของผมนะครับจัดไป มาติแรกของกาชาเบต้า หลังจากไม่ได้เปิดมาหลายวันนะครับ เปิดล่าสุดตอนกาชาเปิด collab กับเจแหละเอ้ยทั้งอุ้มไม่โอ้โห <laughs> คลิปนี้แม่งดวงมาจัดอะบอกเลยนะ โอเค ตกใจ ถ้าเซนโอผมผมมาเมื่อกี้อีกนะ โอ้โห กูร้องแน่กรี๊ดเลยอะ ก๊อตหรือเปล่า ไม่ก๊อตนะครับ แต่การันตีหน้าตู้นะฮะ <sighs> เป็นตัวละครต้องคังเฟสแน่นอนตรงนี้ อ้าย ลุ้นจริงๆเลย เคฟ่าปลดหนึ่งเส้นทางนะฮะ มาซ้ำอีกแล้วก็ดี นะ เพราะว่าเคฟ่าไม่ปลดทางมันจะรู้สึกจะไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่หรือเปล่า อืม ยังมีอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นเบจิต้าบูครับ หกปีครับ ตุ้ย ตัวเก่า โอเคก็เจ๋งฮะ เจ๋ง ไม่เคยได้ในเซิร์ฟ Japan เลยฮะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย แล้วก็บูฮังไง <laughs> โอ้โห มาว่ะ มันติแรกของกาชาเบจิต้าก็ถือว่าดวงดีแล้วนะเนี่ย เคฟ่ากับเบจิต้าบูอีโวครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ดวงผมมาแน่ เปิดกาชาตอนตีสี่ยังไง นี่คือพลังของตอนช่วงตีสี่นะครับ ช่วงก่อนฟ้าสาง บอกเลย ช่วงเวลาแห่งดวง <laughs> หรือเปล่าวะ มาฮะ มาติที่สอง ท่านวิสมาครับ แล้วสิบแปด เทนชินฮัง ไม่รู้ กดๆไปเถอะนะ คุ้มละ คลิปนี้คุ้มละ พอใจจัดๆนะ ทีนี้ก็ได้ทีมจักรวาลเจ็ดที่แข็งแกร่งสักทีนะครับ มี Goku หกปีมาคอยแบกทีมให้ฮะ เออ สุดยอดจริง ยังดีใจไม่หายนะที่ได้ Goku เนี่ย <laughs> โอเคครับ แชมป้าครับ เอ้ย ก็ดีนะ แชมป้ามันซับให้จักรวาลหกได้นี่ ใส่คู่กับทีมเคฟ่าไง โอ้โห เจ๋งเลยฮะ <laughs> โอ้ สุดยอด ไปต่อฮะ สุดท้ายแบบเสียเพชรก่อนไปเปิดมันตีฟรีปิดท้ายคลิปนั่นเอง โก เอ้ย เบจิต้ามาว่ะ เฮ้ย เอ้ย ไอ้เบจิต้า เพื่อน ไม่ว่ะ ไม่ฟิลนะ โอเค ตกใจหมดเลย บินมาสักเปล่าไม่ฟิลอ่ะ อืม โอเคฮะ ไม่ก๊อตนะครับ ระหว่างทางไม่น่าได้แล้วนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากันฮะ อะไรก็มาเถอะครับ <laughs> โอ้โหจูเก มันติดนี่แม่งเชี่ยจริงวะ เชี่ย ดู โอ้โห เอส อาร์ หนึ่งตัวท่านผู้ชม R แม่งเยอะมาก ดรอป R โคตรเยอะ ไม่เป็นไรนะครับ นะ อะไรก็ยิ้มหมดอะ เกลือก็ยิ้ม R มาเก้าตัวกูก็ยิ้ม บอกเลย <laughs> โอเค ก่อนจากนะครับ มันติดสุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันนะฮะ ขอกดสูตรกันแล้วกันนะ แน่นอนครับผมนะ เบจิต้า อีโว มาก็จะเป็นทีมที่แบบว่า ทีมจักรวาลเจ็ดจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ถ้ามานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาละ นายจะมาหาเราหรือไม่ มา let's go เฮ้ย มาอีกแล้วทางอุ้มมาอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ดวงดีจัดเลยคลิปเนี้ยนะ บอกเลยว่า ดวงดีเกินกว่าความเกลือครับ ดวงดีแม่งเกินหน้าความเกลือครับ บอกเลย คืนเต่ายาวซะด้วย แอล อาร์ ปะเนี่ย ฮะ เฮ้ย ชัตเตอร์มาเตะ ชัตเตอร์มาเตะ อืม มันน่าลุ้นจริงๆเลยนะ แอล อาร์ นี่ก็มีหลายตัวเหมือนกันแน่ในกาชานี่น่ะ มาครับ ดูกันนะ เฮ้ย โล นี่ไงตัวเก่า ปลดเส้นทางอย่างรวดเร็วไอ้เหี้ย โอเค ดีฮะ ดีดีไม่ว่ากันฮะ ถือว่าอย่างน้อยยังได้กลับมาแบบติดมือแบบว่าได้ปลดทางด้วยอ่ะ ดีนะ Goku จี ที คิดนะครับ ไม่ใช่คิด ตัวในภาค จี ที แหละ โอเค มาสรุปก็คือ สามร้อยเม็ดนี้ครับ คุ้มค่ามากๆครับ คุ้มค่าจริงๆ บอกเลยว่ายิ้มครับคลิปนี้ ไม่ไม่หัวร้อนแล้วฮะ สุดยอด สรุปนะครับ เอ เอส อาร์ ที่ได้มาจากการเปิด สามร้อยเม็ดนะครับ กาชาเบต้าหนึ่งลูป โกคูหนึ่งลูป ได้นี่ หกปีมาหนึ่งตัว มาแล้ว หกปี บูฮังอีกหนึ่ง ออก แอล อาร์ สองตัวนะครับ นะ จากตู้โกคูแหละ บูฮังปลดทาง โกคูหกปีตัวแรก เคฟ้าปลดทางครับ นี่ก็ปลดทางครับ ปลดสองทางได้อีคิปทองมาด้วย อะไรอีก เบต้าปลดหนึ่งทางครับ เพิ่งได้มาเพิ่งปลดทางเลยก็ฟรีเซอร์ ตัวคังเฟกก็ได้มาอยู่ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะจังหวะนี้ อืม ดีแหละ ดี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 มาก เยี่ยมเลย โอเค ถือว่าเป็นการเปิดที่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน นี่ไง จัดทีมเล่นได้เลยเนี่ย จัดทีมได้เลยนะอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นเนี่ย เอา ยู เอ็ม ไอ Ui ตัวตัวฟรีที่แจกมาใส่เป็นแทนหกปีอ่ะ ได้เลยฮะ นี่แหละ เจ๋งเลยฮะ บอกเลยว่าที่สุดของที่สุดแล้วครับทีมนี้นะ ทีมจักรวาลเจ็ดที่แท้จริง <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นคลิปรีวิวของตัวละครเซิร์ฟ จี บี ก่อน เดี๋ยวขอผมเวลา ขอผมเวลาแบบไปฟาร์มเหรียญเพิ่มเติมก่อนของเซิร์ฟ Japan เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปโชว์ตัวละครหกปีนั่นเองนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ วู้